สวัสดีค่ะ อยากกินอาหารอีสานพี่น้อง ไม่ได้ทำนานแล้วคลิป ว่าจะลงคลิปมั่งพี่น้องทำกับข้าวกินเองเนี่ย วันนี้ มีปลาจ้องม่องเดี๋ยวจะทอดปลาจ้องม่องพี่น้อง นี่ เห็ด มีอะไรมั่งผักชีต้นหอม อะไรนะ ผักอะไรอะ ผักขะแยงเขาเรียกแล้วเนี่ย ผักชีลาวใช่ไหม ใบกรูดพี่น้องพริกน้าดาจะเอามาใส่ในนี้ต้มไปแล้ว อันนี้ทำไข่ต้ม ต้มไข่ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลยพี่น้อง ไก่ อันนี้ส่วนปีกมันนะ ไม่มีขาไก่ไม่มีตีนไก่ มีปีกมันเอามาสับเล็กๆๆๆน้าดาจะเอาทำหมกไก่ แบบอีสานพี่น้อง เรามีอันนี้กันนะ ใบแมงลัก หรือไม่เขาก็เรียกว่าผักอีตวน ทำช่วงยุคโควิดพี่น้อง ขาดไม่ได้ของเรานี่เลย ผงนัวหน่อยๆแล้วก็น้ำปลาร้าเดี๋ยวใส่เข้าไป เดี๋ยวจะมาทำอะไรที่ว่า มีอะไรทำให้กินก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆเอาของในตู้เย็นมาทำโอ้ ทอดปลาจ้องม่องไว้พี่น้อง กับข้าววันนี้ ไก่ก็ต้มให้มันน้ำแห้งหน่อยนึง ใส่ไปแล้วใส่หอมกับตะไคร้ ใครใส่ไคลไปแล้ว ใส่ไคลไปแล้ว เดี๋ยวทอดปลาจ้องม่องเดี๋ยวเวลามาปรุงไอ้นี้เดี๋ยวมาทำให้แลอีกทีนึง ทอดปลาจ้องม่องไปหนึ่งกระทะเลยพี่น้องปลาจ้องม่องหมายถึงปลากระเบน บางคนอาจจะไม่รู้จักนี่ เสร็จแล้วหนึ่งกระทะยังอีกหนึ่งกระทะ3 ตัวพี่น้อง บอลไปได้มาจากทะเลเขาให้มา ทีนี้ ต้มไก่ได้แล้ว ข้างๆหม้อสอกหลอกหน่อยนะพี่น้อง เมื่อกี้ตักน้ำไม่ทัน หอม หอมแดงไคลใส่ไปแล้ว ทีนี้เรามาใส่เห็ด ใส่ลงไป ใส่เห็ด ให้มันเดือดให้มันเดือดให้มันพุ่งที ให้มันพุ่งอย่างแรงกันพี่น้องแล้วเดี๋ยวก็มาใส่เครื่องปรุงกัน น้าดาไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ พี่น้องชาวอีสานทั้งหลายไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรที่น้าดาทำอยู่แต่น้าดาเรียกว่าหมก <laughs> หมกไก่ ไม่รู้เขาทำกันปันนี้ไหม เดี๋ยวมาเลยแต่ว่าน้าดาชอบกินพี่น้อง นี่น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่พี่น้องให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนึง รอพี่น้องรอ ให้ไก่มันเปื่อยกว่านี้ รอเรามาระหว่างรอเรามาเต้นกันก่อนไหม เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาชาบ โอโป ยังไม่เสร็จถูก เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นละมากับโบเพลงมันฮิตเพลงมันฮิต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 ใช่ไหมเราก็เอามาร้องมั่งแก้เครียดอย่าไปเครียด ไอ้ที่เครียดไปแล้วก็ให้มันแล้วไป อาหารแบบนี้พี่น้องของภาคอีสานอ่ะคนใต้ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก แต่บางคนก็ทำเก่งเหมือนกันนะ แต่เนี่ยหลายๆคนที่ทำไม่เป็นนะดาก็มาทำให้แลแต่ว่าตามแบบฉบับนาดานะพี่น้อง ไม่รู้ที่กินได้กันไหมแต่ที่ทำไปแล้วหลายครั้งแล้วนาดาใช้ตีนไก่ใส่ลงไป น้ำมันยังเยอะอยู่แต่ว่าหิวแล้วพี่น้อง เรามาปรุงรสกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรื่อยๆไปมันก็จะน้ำมันก็จะแห้งเอง ใส่อะไรลงไป พริกสดพี่น้องนาดาทุบแล้ว ใส่ลงไป เผ็ดปานกลางไม่เผ็ดมากพี่น้องเพื่อสุขภาพ พริกสด แล้วใส่อะไรอีกอ่ะ นี่แหละนะ ใส่น้ำปลาร้าลงดีกว่า นี่ของอร่อย เขย่าก่อนไข่เยาพี่น้องใส่ลงไป อันนี้อันเดียวตัวเดียว ที่ทำให้มันอร่อย ในน้ำปลาร้าก็น่าจะมีผงนัวแล้วมั้ยพี่น้อง หอมพี่น้อง น้ำไม่ยอมแห้งเลยตา ธรรมดาก็ต้องเอาน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกกัน รออีกแป๊บนะพี่น้องนะ ใส่ผัก มีต้นหอมมีผักชี ผักชีลาวนะบ้านเราเขาเรียกพันนี้ผักชีลาวไหม ผักชีลาว มีต้นหอมมีผักชีลาวนะในนี้แล้วก็ผักขะแยง ผักขะแยง หิวเลยพี่น้อง หอม หอม ใบแมงลัก หรือว่าผักอีตูใช่ไหมอีสานก็เรียกว่าผักอีตู ใส่ลงไป เดี๋ยวก็กินได้แล้วพี่น้อง หิวแล้วตำเกลือ หม้อเดียวเท่าจีน ใบกรูด ก่อนทำอาหารพี่น้องก็ต้องล้างมือนะก่อนกินก็ต้องล้าง ก่อนทำก็ต้องล้างกินเสร็จก็ต้องล้าง ฉีกลงไป เขาทำพันนี้กันไหมอ่ะ เมื่อตะกี้นะเราใส่แต่น้ำปลาร้านะเครื่องปรุงอ่ะ ใส่ผงนัวนิดนึง น้ำปลาไม่ต้องเพราะว่า ผงนัว นิดนึงนะพอแล้ว ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกนิดนึงพี่น้อง น้ำปลาร้านี้มันอร่อยเว้ย ร้อยร้อยร้อยเดี๋ยวมาชิมให้เลย ชิมนะ เพราะว่าต้องรอกินข้าวพร้อมลูกชายกับพร้อมบอล ตักมาแล้ว <laughs> ชิมให้เลย ชิมให้พี่น้องเลยว่ามันอร่อยไหม ร้อน มันร้อน ร้อยอย่าบอกใคร ถ้าบอกใครเดี๋ยวใครมา ถ้าใครมาใครก็ไม่ได้กิน <laughs> ช่วงนี้งดรับแขกพี่น้อง อันนี้ปลาจ้องม่อง กินเปล่าวันหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าว กินให้พี่น้องเลย ปลาจ้องม่องหน่อย ใส่เข้าไปในนี้เลย อร่อยพี่น้อง ผักพี่น้องให้แลผักที่บ้าน ช่วงนี้ช่วงกินผัก รักษาสุขภาพกันหน่อย มันมืดไปนิดนึง กินแต่กับเปล่าๆไม่ได้ ต้องมาเหนาะผักให้แล กินผักไม่เยอะ กระดูก กินข้าวให้ได้นอนให้หลับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บพี่น้อง เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ลาภอันประเสริฐที่สุดก็คือ การไม่มีโรคกับการไม่มีหนี้พี่น้อง อันนี้ก็เรียกถั่วอะไรพี่น้อง ถั่วไร่ไม้อ่ะ หมดละ ร้อยตัวนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวน้าดาจะมาทำกับข้าวประจำวันนี่แหละ ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลงเอาชีวิตประจำวันลงให้พี่น้องเลย บ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกันใหม่